อ่า
ครูเก๋คุณครูเก๋คะหนูขอน้ำขวดนี้ได้ไหมคะ พอดีหนูหาในบ้านมาชั่วโมงหนึ่งแล้วนะคะยังไม่ได้ทานน้ำเลยค่ะ แล้วคุณหมอสั่งมาว่าต้องให้ทานน้ำเยอะๆเพราะว่าเส้นเสียงหนูบวมมากเลยค่ะตอนเนี้ย อีกอย่างคือ เพื่อนๆก็เป็นหวัดกันทุกคนค่ะ ถ้าเกิดหนูไปทานของเพื่อนอีกหนูอาจจะเป็นหนักกว่านี้ค่ะ แล้วหนูฉีดสเตียรอยด์มาเมื่อวานนี้คือมันปวดมาก แล้วน้ำไม่เหลือเลยหนูขอน้ำได้ไหมคะ ถ้าหนูมีขวดใหม่หนูจะเอามาให้ครูเก๋ด่วนๆเลยค่ะ หนูขอนะคะ ได้ไหมคะ
คุณเป็นแค่นั้นเองเหรอ
ที่จริงหนูไม่อยากไอออกมาค่ะ ถ้าไออาจจะมีอย่างอื่นออกมา คือหนูก็รู้สึกว่าข้างในมันเคืองๆแต่คุณหมอก็ไม่อยากให้ไอแรงอะค่ะ คือมีเพื่อนหลายคนที่ไอไปแล้วแล้วก็เป็นไปแล้วอะค่ะ หนูไม่อยากให้ตัวหนูแย่งไปอีกค่ะ ถ้าหนูได้น้ำหนูอาจจะดีขึ้นก็ได้ค่ะ ขอเถอะค่ะ ถ้ามีขวดใหม่หนูจะรีบเอามาให้เลยค่ะ ตอนนี้ไม่เหลือแล้วจริงๆค่ะ
เป็นไง ดู body นะดูร่างกายเขาเวลาคนมาขออ่ะ มันค่อยๆโน้มลงมาโน้มลงมาลดต่ำลงเรื่อยๆคนที่กดดันคนไม่เป็น ครูจะยิ่งสูงขึ้นเรื่อยๆ ครูจะยิ่งครอบครองมันขึ้นเรื่อยๆแต่นี่คือ โอ้โหยิ่งยิ่งไม่ให้ เชื่อไหมว่าในที่สุดเขาจะต้องคลาน แล้วเขาจะต้อง จนเฮือกเขาอะ ร่างกายแล้วตาเตอไป ไร้พลังพวกพวกน่าสงสารนี่ไร้พลังเนี่ย แล้วอันนี้โอเคนะคะ คิดเรื่องราว โอเคขอบคุณครับ
ขอน้ำหน่อย เฮ้ย น้ำอ่ะขอได้ป่ะ ขวดเดียวทำไมให้ไม่ได้ขอได้ป่ะ เฮ้ย ให้ไม่ได้อ่ะ อยากโดนเหรอ น้ำขวดเดียวทำไมให้ไม่ได้ฮะมีปัญหาอะไรนักหนาเนี่ย คิดหน่อยสิคิดหน่อยอยากโดนเหรอมันคุ้มหรือไหมเนี่ยน้ำขวดเดียวฮะ มา จะให้ไม่ให้เนี่ย อยากรู้ไหมลูกน้องมีเท่าไหร่ รู้นะว่าอยู่แถวไหนเนี่ย คุ้มไหมเนี่ยบ้านเบิร์นโดนอะไรพ่อแม่โดนอะไรบ้างเนี่ยคุ้มไหม คิดดิคิดบ้าง ขอน้ำขวดเดียวเนี่ยขอขอนิดเดียวคอแห้งเนี่ยสากนิดนึงเนี่ยขอหน่อยไม่ได้เหรอ น้ำอ่ะได้ไหม ทำไมอ่ะ จะให้ไม่ให้เนี่ย จะให้ไม่ให้ ถามว่าจะให้ไม่ให้
ให้แล้ว ไม่ พวกตัวเองเห็นเห็นร่างกายเขาไหมคะ คนที่ข่ม ข่มขู่เขา ร่างกายเขาจะโน้มมาข้างหน้า เขาจะพยายามกดเราให้เราให้เราเหลือตัวนิดนึงค่อยๆหล่นลงไปตาเขาก็จะทุกอย่างเขาจะใช้แม้แต่เสียง คือไม่รู้ว่าเขาเจ๋งจริงหรือเปล่าแต่เขาต้องเสียงดังไว้ก่อน
อืม
แต่เขาก็เจ๋งคือเขาทั้งร่างกายเขาไป นี่คือพวกข่มขู่เนาะ
ครับ แม็ก
ที่หลัง ที่หลังใคร
แม็ก แม็กแม็ก ขอน้ำหน่อยได้ไหมครับ ไม่ขอขอถือมายิ้มหน่อยได้ไหม
อืม
ตัดกล้อง
อืม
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 ขอน้ำหน่อยได้ไหม ขอน้ำหน่อยได้ไหม
ใกล้
ขอน้ำหน่อยนะ
ๆอืม
ได้ไหม ขอน้ำนะ ขอน้ำหน่อยนะ ขอน้ำได้ไหม ขอน้ำหน่อยนะ
เถิบหน่อยเถิบหน่อย
ทำได้ยังไงล่ะ อยากได้น้ำอ่ะขอน้ำนะ ถ้าถึงก็ไม่ได้น้ำเนี่ย ขอน้ำหน่อยนะ
แกทำแค่แค่นี้เหรอ
แล้วก็ก็อย่าหลบสิ หืม
อืม
กลัวอะไร ขอน้ำหน่อยนะ น้ำได้ไหม
อืม
น้ำหน่อยนะ แสบคอมากเลย น้ำนะ
งั้นหน้าแกเป็นไร
ตาข้างนี้เหรอ ขอน้ำก่อนนะ เอาไปล้างตา
อืม
ขอน้ำนะ ขอเถอะ
ทำไมมันเป็นอะไรตาเป็นอะไร
หืม ขอน้ำหน่อย
ให้เหอะเดี๋ยวผมปลอม
ขอน้ำ น้ำ
อืม
น้ำ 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 น้ำ
แกมีอะไรน่าขยะแขยงอีกเนี่ย
ฉันมีอะไรน่าขยะแขยงอีกเหรอ
แกมีแค่นี้เองเหรอ อืม
ขอน้ำมานะ
อิดมาแล้ว
ต้องการระยะบ้าง
อิดมาอยู่
หลบทำไมอ่ะอืม อืม
ให้มันไหม
โอเค
ไม่ให้ไปอยู่นู่นแล้วน้ำอยู่นู่นแล้ว น้ำอยู่ที่ซานิ ไปทำทางนู้น
น้ำไหม อืม
โอเค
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 ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอาให้ได้เอาให้ได้
อ่ะ
ความน่าขยะแขยงเขาคืออะไร
สกปรก
อืม
คือไม่ไม่ติดใจ